PISA Gamification สร้างสรรค์ข้อสอบดิจิทัล สู่การเรียนรู้ที่สนุกสนานและมีชีวิตชีวา การจัดการเรียนรู้ผ่าน PISA Gamification โดยใช้ Gimkit โดยนายพงษ์สันต์ นุ้ยโซะ ครูผู้ช่วย โรงเรียนบันนังสตาวิทยา PISA คือการสอบประเมินผลระดับนานาชาติ วัดคุณภาพการศึกษาของประเทศ ซึ่งจากแนวคิดของ PISA ที่เน้นการพัฒนาทักษะสำคัญ 3 ด้าน ได้แก่ ความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ จึงนำไปสู่การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน Gimkit ที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดบรรยากาศในการเรียนรู้ที่แตกต่างไปจากการเรียนแบบเดิมๆ ผ่านการเล่นเกมที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น โดย Gimkit นั้นจะมีรูปแบบของเกมมากมาย ให้ผู้สอนได้นำมาปรับใช้ ยกตัวอย่างเช่น เกม Don't Look Down ที่จะให้ผู้เรียนแข่งขันกันเดินให้ไปถึงเส้นชัย โดยเมื่อผู้เรียนแข่งกระโดดวิ่งข้ามอุปสรรคไปในเกมเรื่อยๆ พลังงานก็จะลดลงจนเหลือศูนย์ ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเล่นเกมต่อได้ ผู้เรียนก็จะต้องเข้ามาตอบคำถามให้ถูกต้อง เพื่อเพิ่มพลังให้สามารถเล่นเกมต่อไปได้นั่นเอง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้ความรู้และความสนุกสนานในการเรียน และมีทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง นอกจากนี้ยังได้มีการนำผลงานนี้ไปเผยแพร่ให้กับคุณครูในโรงเรียน และช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อสามารถนำการจัดการเรียนแบบ Gamification ไปใช้ในห้องเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนต่อไป